สวัสดีครับเพื่อนๆอัปเดตข่าวล่าสุดจาก Facebook นะครับตรวจสอบความปลอดภัยบัญชีของคุณก่อนที่จะใช้ไม่ได้นะครับตอนนี้คือ Facebook นะครับขอให้เพิ่มความปลอดภัยในบัญชีของคุณนะครับโดยการให้เพื่อนๆทำตามนี้นะครับเปิด Facebook ของเราขึ้นมานะครับเพื่อนๆจะเห็นขีดขีดสามขีดแตะตรงนี้เข้าไปนะครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับเลือกที่หัวข้อตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะให้แตะตรงนี้เข้าไปเสร็จแล้วก็แตะที่คำว่าการตั้งค่าอีกหนึ่งทีครับ โอเคมาหัวข้อนี้ให้เลือกในส่วนหัวข้อรหัสผ่านและรักษาความปลอดภัยนะ แตะมาแล้วนะครับเพื่อนๆแตะตรงนี้เลยเนาะตรวจสอบการตั้งค่าความปลอดภัยที่สำคัญของคุณนะ ตรวจสอบความปลอดภัยพบปัญหา1รายการนะครับเราก็ต้องทำการแก้ไขนะครับทีนี้เพื่อนๆมาดูนะมันจะมีเครื่องหมายถูกอยู่ตรงกลางแสดงว่าอันนี้เราเปิดการใช้งานเรียบร้อยจะมีด้านบนกับอันล่างสุดที่ยังไม่ได้ทำการแก้ไขนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากอันล่างนะเปิดการใช้งานยืนยันตัวตนแบบ2ขั้นตอนนะครับเพื่อป้องกันบัญชีของเรานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการแตะตรงนี้เข้าไปนะ เพิ่มความปลอดภัยบัญชี2ขั้นตอนนะครับก็ให้เพื่อนแตะเริ่มต้นการใช้งานตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็เลือกวิธีการรักษาความปลอดภัยนะครับผมจะแนะนำให้เป็นข้อความ SMS นะครับมันจะได้สะดวกดีนะครับก็ให้เพื่อนๆแตะตรงนี้นะ โอเคเสร็จแล้วก็จิ้มดำเนินการต่อได้เลย ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับใส่ในส่วนของหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับเพื่อให้เขาส่งรหัส OTP มาเนาะเพื่อยืนยันนะครับใส่เบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็กดยืนยันตึ้งตรงนี้ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆไปดูใน SMS ข้อความนะถ้ามันไม่เด้งมานะครับก็ไปเปิดดูนะครับเพื่อนๆจะเห็นรหัสรักษาความปลอดภัยนะครับใส่รหัสที่เขาให้มาให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับ กดดำเนินการต่อ โอเคเปิดการใช้งานขั้นตอนแบบ2ขั้นตอนเรียบร้อยนะครับกดเรียบร้อย โอเคนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทีนี้ก็ไปตรวจสอบ สักนิดหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็ยังเหลืออีกหนึ่งรายการนะครับ2อันล่างเราแก้ไขเรียบร้อยอยู่อันบนนะ อันบนแตะไปที่อันบนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนเลื่อนสวิตช์เปิดเลยนะครับทั้ง3รายการเลยนะ อันนี้เขาต้องการแจ้งเตือนนะครับโอเคกดย้อนกลับไปได้เลยครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วเนาะตรวจสอบความปลอดภัยนะครับไม่พบปัญหาอะไรแล้วทีนี้เราก็ใช้บัญชี Facebook ของเราได้ด้วยความปลอดภัยแล้วก็สบายใจนั่นเองนะครับ